เออโอเคงั้นขอกราบสวัสดีทุกท่านเลยผมอยู่กับผมพิซซ่าหกศูนย์นะผมวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการ reaction คลิป Skibidi Toilet เอ่อ อี พี ที่เจ็ดสิบ part สองนะผมซึ่งมาไวกว่าที่คิดหรือเปล่าหรือผมคิดเองมาไม่เสียเวลามาดูกันเลยโอ้โอ้ว้าวลืมลดเสียงเลยว้าวอ่าไฟดับต่อจาก อี พี ที่แล้วปู๊ปู๊มีแต่ Dark Speaker ที่ส่งแสงสว่าง แล้วเหมือนเพดานดันลงมาหรือผมคิดไปเอง น่าจะคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันมาดูใช่ไม่น่าคิดไปเองอะหรือซูมเข้าไปโอเคไม่คิดไปเองไงมาช่วยแล้ว Skibidi Skibidi เอ้าโอมอ๋อติดระเบิดมาด้วยอืม Skibidi บีดีบีโดโบโบ Dark Speaker เอิ่มตกลงไปว้าว Dark Speaker เยี่ยมเลยเราได้ปืนมาเป็นปืนเอ่อใช่ไหมเป็นปืนเอ่ออะไรสักอย่างเป็นปืนยิงลูกตะกั่วเป็นปืนอะปืนอะ <laughs> ก็ปืนอะเนี่ยใช้ jetpack ช่วยได้แล้วทำไมไอไอตอนนั้นช่วยไม่ได้โอ้อันนี้พี่กิริโตองไต่เลยรอสักทีนี่มือมาไม่ <laughs> ยังโกรธอยู่อืมอันนี้สีแดงคืออะไรสีแดงแดงประตูที่เปิดประตูนั่นจะเป็น Skibidi ทดลองเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมอันนี้อะไรอ่ะ Skibidi อ๋อมันมองไม่เห็นอุ้ยเราเปิดเอ่อ night vision เอออ่า Skibidi อือหือสั่นกันเลยทีเดียวเปิดเลยเปิดปิดเลยปิดเปิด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 ห้องนี้ห้องนี้ปิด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 เปิดปิดเปิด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 เปิดปิดเปิดปิดเปิดว้าววู้วูด็อกเตอร์เอสกับเอสโซฮะอ๋อคืออะไรฮะวะแล้วพวกบูมเหรอเมื่อกี้สเกตเอเจนต์หนึ่งผมอ่านตัวอักษรภาษาอังกฤษไม่ออกลำแสงมีค่าตัวเอ้ยเดี๋ยวแล้วแล้วเลนกองแสงที่เอ่อร้านคาเมล่าให้มานี่ไง โอ้ Dark Speaker เฮ้ย Dark Speaker อืมปาเลย ยิงมีปืน มีปืนต้องมีโอ ไม่ใช่ ตาย เอิ่ม ดีมากแบบ ไม่นะเรเสียเอ้า เอ้ย ตายอย่างนี้เลยเหรอ ตายไหมน่ะ น่าจะซ้อมได้นะผู้ชมซ้อมได้ แต่ตอนนี้น่าจะหมดสติแล้ว ฟัง หัวขโมยหมด มาดิ ขโมย โจรละ โจรห้าบาท <laughs> ประตู ไม่นะเพื่อน เราได้เสีย ผู้ของเราไปหมดแล้ว เหลือเราแค่สองคนในนี้ พวกเรา ต้อง ฆ่ามันให้ได้ ด็อกเตอร์นะ <laughs> อู้ว้าวขนลุกเลยขนลุกวันนี้ขนลุกวันนี้ดูอีกรอบเลย อ่ะโอ้ขอไม่จะโลเลยแล้วแล้วกันนะ อันนี้ก็ฉากเดิมฆ่าไป ปิดกัน ฉากเดิมฉากเดิมอ๋อนี่นี่ ปุ้มมา เหมือนเป็นคาเมล่าที่ปาระเบิด น่าจะปาระเบิดนี่ปาระเบิด เอ้ยสวัสดีว่าเรามาช่วยแล้ว แต่มี Skibidi มาเอ๊ะสวัสดี อืม แล้วก็ติดระเบิดตายแล้วผม แล้วมันก็ลงมา โดนยิง โดนยิงไม่เป็นไรด้วยนะ เหมือนเดี๋ยวนี้พวก Skibidi จะโดน stun กันแล้วไม่เป็นไรละ อันนี้ก็น่าจะโดน เอาก็เลยพีชีพ โอ้ไม่นะเพื่อนเพิ่งเห็นมันพีชีพ โอ้ ซาบซึ้งมาก ดูเราซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่ง อันนี้ก็ไปเก็บปืนของเพื่อนมา เป็นปืนตะกั่ว อยู่เป็นปืนแบบยิงแบบ ตะกั่ววะ <laughs> เป็นปืนอะกระสุนอะเป็นกระสุนอะ อันนี้ก็ช่วยนะพี่ริโตะก็มีกรงเล็บที่มือนะ ก็เลยต่อยอืมขึ้นมาเลย ลิฟต์ตกลงมาแล้ว แต่เรายังรอด ไปทีนี้พี่ดาสปิเกอร์ยื่นมือมาช่วย แต่แบบไม่โกรธมึงไม่ช่วยเพื่อนก็ <laughs> อ่าก็จะเหลือบูซูคาเมล่าอีกคนนึง แล้วก็ดาสปิเกอร์ แล้วก็พี่กิริโตะยังเท่สุดหล่อเชื่อ อืมอันนี้ เจอตัวอะไร เจอเหมือนเป็น เลเซอร์ เป็นเลเซอร์ใหญ่ เอ้า กีวีดีนะแต่มันมองไม่เห็น มันเลยต้องใช้ไฟฉาย แต่อยู่ดีๆไฟก็ติดซะงั้น นี่นี่ Skibidi อืมกล้องสั่นไปทีนึง เปิดประตู ปิดประตู เปิดประตู ปิด ปิดตรงนั้น เอ่อ ปิดประตูตรงนี้ เปิดตรงนั้น ประตูอันนี้คนไม่เข้าพวกเลยท่านผู้ชม ปิดเลย โอ้ โอเค รอดแล้ว มีกระจก มีเหมือนเป็น spider เป็นมีดยักษ์ เป็น เอ่อ spider camera แล้วก็อันนี้ด็อกเตอร์หล่นรวบรวมข้อมูลเลยไว้สักอย่าง น่าจะ น่าจะไปออกใช่ปะน่าจะไปออกแหละ แต่ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ย แล้ว Secret Agent ใช่ไหม เนี่ย Secret Agent ใช่ไหม Secret Agent ใช่ไหม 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 <laughs> น่าจะใช่นะ อ่านไม่ออกอ่ะ <laughs> ใครรู้ก็บอกผมในกอคอมเมนต์ด้วยนะ เป็นเหมือนรูปทีวี น่าจะเป็นข้อมูลของรูปทีวีหรือว่า อันนี้อาจจะเป็นห้อง Secret Agent หรือเปล่า แล้ว ไอเอสโซกับไอคือ Secret Agent ก็พยายามเก็บข้อมูลมาว่าแบบ เออ มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่า มี เอสโซ แล้วก็มี ด็อกเตอร์ ใช่ปะแต่มันแต่แต่มันมาอยู่ในฐาน Skibidi ได้ไงอะ ฮะอย่าบอกอะ ทรยศหรือเปล่านายทรยศหรือเปล่าทรยศหรือเปล่า <laughs> ทรยศหรือเปล่า คนที่ให้เครื่องมือกับนายมาทรยศหรือเปล่า <laughs> ทรยศหรือเปล่าทรยศหรือเปล่า <laughs> ก็ถ้าอันนี้เป็นห้อง Secret Agent จริงอะสมุดเมื่อกี้เดี๋ยวเออหรือฝ่ายทีวีแมนเนี่ย อาจจะมา หรืออาจจะถูก Secret Agent สร้างขึ้นมาด้วยก็ได้นะ เพราะมันมีรูปสมุด อันนี้เดาอะอันนี้เดาแบบเออถอดสมองออกได้เลย <laughs> ไร้สาระเออ ไม่ <laughs> มีสาระเลย เดาไปมั่วนะผม ก็แบบ มันอยู่ในฐาน Skibidi หรือ ดาฟบูมเขาอาจจะ ยังไงวะ นี่ก็บอกอ๋อนกสองหัวเปล่าใช่ป่ะกูจำเออจำผิดหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ แบบ อ่าจะอยากช่วย Skibidi ด้วย แล้วก็ไปช่วย เอ่อฝั่งอาริแอนด้วย ช่วยสองฝั่งเลย <laughs> ไม่อะอันนี้เดาเออพอหยุดเดาดีกว่าก่อนที่เส้นเนื้อเรื่องมันจะเพี้ยนมากไปมากกว่านี้ นะมาดูฉากต่อไป อันนี้ก็เป็น spider เป็นตัวปกติมีทีวี เอ้ยเดี๋ยวนะ ตัวเล็กเขามีทีวีกันแล้วเหรอ ว้าว อันนี้เหมือนเป็นคำอะไรสักอย่างอ่ะ อันก็ก็สู้ไปชี้หัวไป อ่า อันนี้แล้วก็ปาไปทีวีจอแตกเลย แล้วใช้ปืนยิง แล้วทีนี้ เนี่ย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  หัวไม่ตายใช่ป่ะหัวไม่ตาย ไม่ไม่ไม่คือไม่ตายเออแบบ ไม่หมดสติอะใช่ป่ะ ยังไม่หมดสติแน่นอนอะ หรืออาจจะแกล้งสลบ รอ Secret Agent กลับมาแล้วค่อยตื่นอะไรอย่างเงี้ย เพราะไฟมันยังไม่ดับอ่ะ หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วเราก็ได้อัพเอ่อ พี่พี่คิริโตะกับเอ่อดาร์สปิเกอร์ก็ได้อัปเก็บแบบเร่งรีบนะผมไปขโมยของเขามา <laughs> จุดห้าบาทเลย จุดห้าบาทได้นอนจุดห้าบาท อันนี้ก็ เขียวเนี่ย เหมือนจะเออเหมือนดาร์สปีเกอร์จะมีหอกนะ แล้วก็มีมีด ส่วนพี่โตก็ต่อเติมหูฟังแล้วก็ jetpack มีกลับมามี jetpack แล้วนี่นะใช่ไหมพี่คิริโตะ เนี่ยเป็นมีดนี่ก็เป็นหอกโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมนะถ้าอยากให้ผมเออคลิปอะไรเล่นเกมอะไรก็บอกผมได้ในกล่องคอมเมนต์ใต้หน้าคลิปเลยนะผม ก็ ผมอาจจะเริ่มกลับมาทำคลิปได้แล้ว เพราะว่าติดเอ่อเพราะว่า กีฬาสีเสร็จแล้ว นะ <laughs> คือโรงเรียนผมมีกีฬาสี แล้วเอ่อเดี๋ยวเรื่องราวกีฬาสียังไง ผมก็จะทำเป็นคลิปอยู่แบบทำไม่ทุกอย่าง <laughs> เล่นเกมเอ่อคนเดียวเล่นแบบเล่นเกมแบบเกมที่มันออฟไลน์เล่นเกมออนไลน์เอ่อ reaction เดี๋ยวสักพักเอ่อเล่าเรื่องจะมาแล้วท่านผู้ชมมันใกล้แล้วมันมันใกล้มาเนื้อเรื่องมันก็ไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเล่าเรื่องมันใกล้แล้วท่านผู้ชมใกล้แล้วเราอีกนิดนึง <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมนอนหลับฝันดีเห็นผีทุกคืนเด้อ